มาดูกันว่ามือใหม่เนี่ยเลือกงูบอลตัวแรกเนี่ยเลือกกันยังไง ต้องเขาเลือกกันแบบไหน เนื่องจากงูบอลมีหลายสีสันมาก เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันครับ มาดูกันว่าทำไมงูบอลมันมันถึงเหมาะกับมือใหม่นะครับ อันดับแรกเลยคือส่วนใหญ่นะใช้คำว่าส่วนใหญ่งูบอลเป็นงูที่น้องเขาไม่ดุส่วนใหญ่แล้วกันนะครับ มันจะมีบางตัวที่ดุบ้างเหมือนกัน แต่เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นมันนอนเป็นแมวเลยนะครับ การดูแลมันก็ง่าย มันกินอาหารอาทิตย์ละครั้งนะครับ แล้ว มันก็เลี้ยงดูดูแลไม่ยาก ขนาดไม่ใหญ่ครับ อันนี้คือตัวเมียสองโลนะ ตัวแค่นี้เอง นะครับ มันใหญ่ได้อีกนิดเดียวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจึงเหมาะกับการเป็นสัตว์เลี้ยงเล็บไทหรือสัตว์ exotic สัตว์พิเศษที่เหมาะกับมือใหม่มากๆ อันนี้ตัวเมียสองโลนะ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวผู้ เพราะว่าตัวผู้อ่ะเขาจะน้ำหนักและความยาวไม่ถึงประมาณนี้หรอก เดี๋ยวไปดูกันในแลบกัน ไป มาดูตัวผู้กันครับ ที่บอกว่าขนาดของน้องมันไม่ใหญ่ มันเหมาะกับมือใหม่ ตัวผู้เนี่ยครับ เราก็จะเลี้ยงกันอยู่ประมาณ พันกว่ากรัม ก็คือหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลนิดๆ ไม่ค่อยเห็นตัวผู้ที่แบบน้ำหนักแบบสองกิโลเลยนะครับ เนี่ยขนาดของน้องเนี่ยเมื่อเทียบกับมือผมนะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้เอง นะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงเหมาะเป็นสัตว์เลี้ยง เล็บไทยสำหรับมือใหม่มากๆเลย มันไม่ดุเห็นไหม มันไม่กัดด้วย <laughs> โอเค มาดูกันว่าเราที่เป็นมือใหม่เนี่ยอยากจะเลี้ยงน้องงูสักตัวเนี่ย เราเลือกจากอะไรข้อแรกนะครับ ถ้าเป็นผมนะแชร์จากประสบการณ์ของตัวผมเอง ผมจะเลือกงูจากนิสัยก่อนเลือกมอฟหรือลายของเขา เพราะว่าถ้าน้องงูที่มันน่ารักเนี่ย มันไม่ขู่ไม่ฉกไม่ฟู่เนี่ย ชีวิตเราง่ายลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะ เพราะว่าต้อง พูดอย่างนี้ว่าการเลี้ยงงูเนี่ยมันไม่ใช่เขาเรียกอะไรสิ่งที่ที่เราคุ้นเคยคุ้นชินกันอยู่แล้วเนาะมันเป็นสัตว์เลี้ยงพิเศษ สัตว์เลี้ยงแนวใหม่นะครับ ถ้าโดยปกติแล้วคนเราก็จะกลัวงูกันเป็นส่วนใหญ่ และในมือใหม่บางคนน่ะ ตอนที่เริ่มซื้อน้องอ่ะ ก็ยังกลัวอยู่นะ คือผมเองตอนเลี้ยงแรกๆก็ยังกลัว ถ้าเราเลือกตัวแรกด้วยนิสัยของเขาเนี่ยที่เขานิสัยดีน่ารักไม่ขู่ไม่ชูชุยไม่ขู่ไม่ฉกไม่ฟู่อะไรเลยเนี่ย ชีวิตเราจะง่ายกับการดูแลเขาไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ข้อแรกเลือกจากนิสัยของน้องก่อนเลือกจากลวดลายและสีสันละกัน พอเราเลือกน้องงูที่น่ารักได้แล้ว เรามาดูสุขภาพโดยรวมก่อนที่จะรับน้องเข้ามาอยู่กับเรานะครับ อันดับแรกเลยดูดวงตา อ่า ดวงตาน้องใสไม่ขุ่นไม่บุ๋มนี่ครับ งูสุขภาพดีดวงตาต้องกลม ใสแบบนี้นะครับ ข้อสองมาดูที่ลำตัว อย่าดิ้นสิลูก อุตส่าห์บอกเป็นงูที่น่ารัก ลำตัวน้องเนี่ย อ่า ก็จะเป็น body ของของการเป็นป้องๆอ่ะจะพูดยังไงมันไม่บุ๋มไม่ยุบนะครับ และตามตัวเนี่ยคือต้องไม่มีลายแดงเนี่ย ต้องไม่มีลายแดงไม่มี ไม่มีเห็บไม่มีหมัดนะครับ เราดูได้ที่ตัวเลย ข้อสามหางต้องไม่งอนะครับ ช่วงหางของน้อง โอ้ย ช่วงหางของน้องเนี่ยก็ต้องเป็นหางที่เรียวตรงแบบนี้นะครับ นี่ ดูสุขภาพน้องงูง่ายๆก่อนรับเข้าบ้านนะครับ ข้อสี่ที่ปากนะครับ ที่ปากของน้อง นี่ ไม่มีเมือก ไม่มีเมือก ไม่มีน้ำลายเหนียว ออกมาที่ข้างปากนะครับ อันนี้คือน้องงูสุขภาพดีนะครับ ถ้าเราเลือกน้องงูสุขภาพดีเนี่ย เข้าบ้านเนี่ยในการเป็นงูตัวแรกนะ เราลดปัญหาต่างๆที่เราจะเจอในภายภาคหน้าไปได้เยอะเลยนะครับ ลองเก็บทริคนี้ไว้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆก่อนเลือกงูตัวแรกเข้าบ้านแล้วกันนะครับ ข้อสาม การเลือกขนาดที่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ มาดู ต้องเป็นขนาดเบบีแต่ไม่ควรเล็กเกินไปนะครับ นี่ประมาณหนึ่งร้อยกรัมขึ้นไปเนี่ย เราเลือกรับน้องเข้าบ้านได้ เพราะว่างูเด็กเนี่ยมันจะมีความผูกพันกับเรา ตั้งแต่เด็กๆเลย มันจะโตมากับเรา มันจะ อ่าจดจำพฤติกรรมหรือเสียงเดินหรืออะไรของเราได้ อันนี้คือไซส์ baby คือไซส์ลูกงูนะครับ แต่ไม่ควรเล็กกว่านี้นะ ควรจะประมาณหนึ่งร้อยกรัมขึ้นไป เราจะได้ไม่ต้องกังวลกับปัญหาเรื่องการกินของน้องนะครับ ถ้าเราไม่อยากได้เล็กเกินไปขยับไปอีกไซส์หนึ่ง ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า sub adult นะครับ sub adult คืออะไรก็คืองูที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย นี่ประมาณ สี่ห้าร้อย กรัม นะครับ เจ้าพวกนี้จะไม่มีปัญหาเรื่องการกินให้เรากังวลใจเลยนะครับ แล้วก็จับเล่นจับอะไรได้แบบเต็มไม้เต็มมือถนัดถนีดีนักแล นะครับ อันเนี้ยงูสักประมาณ สี่ร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย กรัมเนี่ย งูที่ เราสามารถเลือกรับเข้าบ้านได้สำหรับมือใหม่นะครับ เทียบกับมือผมก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือการเลือกขนาดของน้องงูสำหรับมือใหม่ที่จะเอาเข้าบ้านนะจ๊ะ ข้อที่สี่ครับ เราเลือกงูจากงบที่เรามี เราจะได้ดูแลกันยาวๆ อย่าไปถึงขั้นกู้หนี้ยืมสินมาซื้อน้องงูนะครับ ไม่ดี งูมันมีตั้งแต่งบหลักพันคือหนึ่งใบเทา หนึ่งพัน บาทเนี่ย ก็สามารถซื้องูได้แล้วนะครับ จนถึงหลักหมื่น หลักแสน หลักหลายๆแสนก็มีนะครับ ใครมีกำลังเท่าไหน เราลองเลือกน้องงูตามกำลังของเราที่สามารถดูแลน้องเข้าไปได้ยาวๆนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูงูบอลหลักพันกับหลักหมื่นแล้วกันนะครับ เรามาดูกัน นี่หลักพันเราก็จะได้น้องงูประมาณนี้นะครับ โอ้ยเละนิดนึงนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ น้องงู normal นะครับ นี่นี่คือสี normal ก็คือ หนึ่งพัน สองพัน ในบางไซส์บางขนาดก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับ เราก็สามารถเป็นเจ้าของน้องงูบอลไพธ่อนได้แล้ว นี่หลักพันนะครับ หลักหลายๆพัน อ่า หลักหลายๆพัน อ่ะ มาดูตัวนี้ หลักหลายๆพัน อ่า หายไปอีกแล้ว นี่นะครับ อันนี้หลักพันกลางถึงเกือบเกือบหมื่นนะครับ เพราะว่าน้องเป็น อ่า งูยีนด้อยแล้วนะครับ อันเนี้ยหลักเกือบเกือบหมื่นก็สามารถซื้อได้ ก็จะสีสันสดใสมากกว่าตัวตะกี้นิดหนึ่งนะครับ หลักหมื่นกว่า เดี๋ยวให้ดูหลักหมื่นกว่า หลักหมื่นกว่าก็จะเป็นน้อง โอ้ยอึไม่ให้ดูนะครับ ไม่ให้ทุกคนดู หลักหมื่นกว่า อ่ะ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นมะฮอกกานีพายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องงูที่เป็นงูด่างที่สีตรงที่ด่างเนี่ยเข้มกว่างูด่างปกติทั่วไปนะครับ อันนี้ก็หมื่นปลายเกือบเกือบสองหมื่นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆที่อยากเลือกรับงูตัวแรกเข้าบ้านนะครับ เอาที่มันเหมาะกับงบของเราว่าเราไหวที่เท่าไหร่แล้วกันนะครับ เราจะได้ดูแลน้องไปยาวๆ โอเค เลือกจากงบนะจ๊ะ ต่อไปข้อห้านะครับ เราเลือกจากฟาร์มจากผู้ขายที่ไว้ใจได้นะครับ มีตัวตนจริง น่ารัก ตอบลูกค้าได้ตลอดนะครับ แล้วก็ไม่เทลูกค้า ยินดีให้คำปรึกษาตลอดเมื่อมีคำถามเกี่ยวกับน้องงูบอลไพธ่อน ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากผม นะครับ <laughs> ก็ในฟาร์ม Bakery Ball Python เนี่ยเราเพิ่งเริ่มต้นแล้วก็เป็นฟาร์มขนาดเล็กๆ แต่ยินดีที่จะให้คำปรึกษาคำดูแลลูกค้าไปตลอดระยะเวลาที่ซื้องูจากเราไปเลย หรือใครที่ไม่ได้ซื้องูจากผม แต่เห็นคลิปนี้อยากปรึกษาอะไรคอมเมนต์ไว้ได้ เดี๋ยวยังไงผมตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนที่กำลังเลือกน้องงูบอลไพธ่อนเข้าไปเป็นสมาชิกในครอบครัวนะครับ ยังไงถ้ามีคำถามอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านใต้คลิปได้เลย กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไป เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย